นะครับกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของคิดเปลี่ยนโลกนะครับผมช่วงนี้นะครับผมจะได้รู้กันแล้วว่าภารกิจ อัศวินพิทักษ์โลกร้อนของเราเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่ไปชมกันต่อเลยครับ
มาแล้วลูกมาแล้วเร็ว
มาแล้ว
หยิบต้นไม้มาหยิบป่ามาลูกเร็วเร็ว
สองต้นเร็ว
เอาเลยตามหลักเลยลูกข้างหลังเลย
เลยลูก
นี่
ไงน้องมาแล้วฮะ
อ้าวน้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยเลย
ใช่ให้น้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เห็นไหมครับฝนตกนี่คือ พี่ๆเขาก็พยายามหลบกล้องกันมีเม็ดฝนมีอะไรเงี้ยจริงๆฝนตกหนักกว่านี้นะครับ
เพราะพายุเข้าไงอย่างที่เรารู้กัน
ได้ไหม
มัดเลยจ้า
นุ้ยนุ้ยเด็กคนนี้ปออะไรอ่ะนุ้ยโอ๊ย ได้ไม่รู้
ดีไปแล้ว
อ๋อไม่ใช่เด็กนะอ๋อพาเด็กมาอ๋อ
เอออย่างนี้แหละค่อยมันมี ทีท่าว่าจะสำเร็จ
พลังพลังมันมีพลัง พลังมวลชน
แต่เมื่อกี้ที่ผมชอบนะเหมือนเด็กๆจะได้ทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติด้วย
ใช่ วันนี้ปลื้มปริ่มมากเลย
เป็นยังไงล่ะโอ้
ความสำเร็จนะ
นี่ไม่ใช่แต่นุ้ยคนเดียวหรือเจ๊แต่ว่ายังมีพลังที่ทำให้การปลูกป่าวันนี้สำเร็จก็คือน้องๆทุกคน
แล้ว
ภารกิจเราสำเร็จ
ไม่จะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าขาด คนที่แนะนำเรา
ใคร
พี่
ชะนี
นกฮูก
อ้าวพี่นกฮูกครับ
สวัสดีครับขอบคุณนะพี่
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณตัวเองอีกที
ครับ
เอาไปเก็บขยะแล้วขึ้นไปทิ้งกันแล้ว เร็ว
ยอดเยี่ยม
สุดยอดมากน้องๆทุกคน
ฝ่าฝนไปช่วยกันปลูกนะคะน่ารักมาก
น้องนุ้ยครับ
ครับ
ยังไงบ้างครับได้อะไรจากการทำภารกิจของเราบ้าง
ไปแล้วรู้สึกปลื้มมากครับพี่เพราะปกติถ้าปก ชีวิตประจำวันทั่วไปก็ไม่ได้ไปทำอย่างนั้นอยู่แล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ไปทำอะไรเพื่อโลกเพื่อสังคมบ้างอะไรแบบนี้
ผมอยากจะถามเจ๊แหม่มครับในฐานะที่เป็นดีเจแล้วก็พูดเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่ใน Green Wave นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเห็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงของโลกเราเป็นยังไงบ้างครับ
คือต้องบอกเลยว่าพี่จัดรายการที่ Green Wave เนี่ยเราพูดเรื่องนี้กันตลอดเวลา แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าบางทีพูดแต่ว่าเราสื่อสารทางเดียว แต่ในขณะเดียวกันคนที่เขาฟังเราแล้วเขาไม่ได้รู้สึกจากข้างในจริงๆเนี่ยมันจะไม่เกิดการกระทำขึ้น นี่คือสิ่งที่มันยากมาก แต่ว่าก็อย่าเพิ่งไปไปท้อถอยหรือหมดกำลังใจ เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าเทรนด์ของคนยุคใหม่เนี่ยเขาใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมเยอะมากจากสิ่งที่เขาเจอกับเหตุการณ์ทางธรรมชาติ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยพี่ยังเชื่อว่าการได้ไปร่วมภารกิจในครั้งนี้เนี่ยมันทำให้น้องตัวเล็กๆเนี่ย สามารถไปขยายความคิดหรือมุมมองอะไรต่างๆ กับเพื่อนของน้องเองหรือกับคุณพ่อคุณแม่จนมันกลายเป็นพลังใหญ่ๆ
อ่า
ซึ่งทำอะไรก็ได้เพื่อสิ่งแวดล้อมนอกเหนือจากเรื่องของการปลูกป่า
แล้วพี่ดีเจนุ้ยล่ะคะ
เห็นด้วยเห็นด้วยเหมือนเจ๊เลย
ขอให้สิ่งที่เราได้ทำในวันนี้นะคะ เป็นตัวช่วยตัวเสริมนะให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนความคิดแล้วก็ปลุกจิตสำนึกดีๆใหม่นะคะ แต่วันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ เรียกได้ว่าสนุกมากๆ วันนี้แบบคุยกันแบบโอ้โห ตะโกนคุยอะลั่นเลยนะคะ
เต็มที่มาก
เต็ม ที่ค่ะขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะดีเจนุ้ยนะคะจาก เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และก็ดีเจเจ๊แหม่มนะคะ จาก Green Wave ค่ะ หนึ่งร้อยหกจุดห้า ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเวลาของรายการคิดเปลี่ยนโลกนะครับหมดลงแล้วนะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลาหกโมงครึ่งนะครับทางทบห้าครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวจักรยานเข้าบ้านปั๊บไฟดับ นี่ตัวหายนะประจำบ้านนี่หว่านี่เล่นอะไรกับผมเนี่ยคุณโก้ มันติดแล้ว มันขาหยุดไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยติดแล้วว่ะเฮ้ยติดจริงๆด้วย โอ้ยทำไมต้องปั่นวะ โอ้ยโอ้ย ไป มา ไปมาไปมาดีไปมาไปมา